สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมจะพา เพื่อนๆมาดู ผักเป็ดญี่ปุ่นของบ้านไร่วังพยอมนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ใบจะพรุนๆไม่รู้ว่าตัวอะไรกินนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ กินทุกใบเลยนะคะ บ้านไร่วังพยอมก็ยังสงสัยถามเพื่อนๆหลายๆช่องนะคะ ว่าตัวอะไรกินต่างคนก็บอกว่าไม่รู้ แต่บ้านไร่วังพยอมเห็นนะคะ ว่าเป็นตัวสีดำๆคล้ายๆเม็ดงา เกาะอยู่ใต้ใบนี้นะคะ ในเวลากลางคืนนะคะบ้านไร่วังพยอมเคยมาดู เดี๋ยววันนี้ ก็มีช่องของพี่สิริรัตน์นะคะ บอกว่า ต้นมันแก่มันจะมีดอก เนี่ยค่ะ มีดอกแบบนี้นะคะ ให้ตัดออกให้เขาแตกใหม่และยอดของเขาจะอ่อน เดี๋ยววันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมาลองทดลองตัดดูนะคะ ตัดแล้วเดี๋ยวบำรุงใหม่ จะตัดให้ติดคอดินเลย อันนี้ส่วนตรงนี้ที่เห็นเป็นเตี้ยๆยับเยินนี้คือ สามเสือตัวเล็กๆลงมานอนนะคะ ก็เลยเป็นแบบนี้ เดี๋ยววันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมา ตัด เพื่อบำรุงใหม่นะคะ ดูซิว่าจะหายไหม บางคนก็บอกว่า ผักเป็ดมันแก่แล้ว ตัวแมลงชอบ ก็หลายคนก็หลายทัศนคตินะคะ เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมจะทำทุกๆคนที่แนะนำมาเลย ไม่งั้นไม่ได้กินแน่ๆ จะตัดให้เหี้ยนแบบนี้เลย เสียดายมากๆปลูกแล้วไม่ได้กิน ไม่รู้ตัวอะไรมาลงกินหมดเลย แถม เด็กน้อยๆสามเสือตัวเล็ก ลุยกระเจิดกระเจิงมานอนยับเยินหมดเลย เดี๋ยวลองตัดดูใหม่ ว่าเขาจะมีดอกอีกไหม ถ้าเขาไม่มีดอกก็โอเค หลานสาวอุตส่าห์ไปหามาให้ดีใจ มากๆกินไปได้ไม่กี่ครั้งพอต่อมาก็กลายเป็นว่าออกดอกไปเลย นี่ค่ะ เมื่อตัดออกมาแล้วเป็นแบบนี้เลยนะคะ พี่ศิริรัตน์บอกว่า ให้ ลูดใบออกเอาแต่ก้าน มาปักชำใหม่นะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นดอกอย่างนี้ตลอดเลยนะคะนี่ค่ะ ดอกจะถี่มาก บางคนบอกว่าเพราะว่าต้นแก่แล้วก็จะมีดอก บ้านไร่วังพยอมก็เลยจะถามเพื่อนๆดูนะคะว่าที่เขามีดอกแบบนี้ เราสามารถที่จะขยายพันธุ์ทางเมล็ดของเขาที่ในดอกนี้ได้ไหมคะ ถ้าใครเคยปลูกมาก่อนและรู้ว่าขยายทางเม็ดได้ บ้านไร่วังพยอมว่าจะลองใช้เมล็ดดูนะคะ เพราะว่ายังมีอยู่อีกแปลงหนึ่งนะคะที่ ปลูกลงดินไว้แล้วเขามีดอกเดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมจะปล่อยให้เขามี ดอกจนเป็นเมล็ดแก่นะคะ เมื่อเราเด็ดใบออกเราก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาปัก อันนี้ บ้านไร่วังพยอมจะปักทีๆนะคะ เมื่อรากเขาติดดีแล้วบ้านไร่วังพยอมจะย้าย ลงแปลงปลูกนะคะ ตอนนี้อากาศก็แห้งแล้งลมพัดแรงแรงแรงมากๆนะคะ ทำให้ไม่สะดวกในการที่ว่าจะไปปลูกลงดินเลย ถ้าไม่ปักชำไว้ก่อน รับรองไม่ได้กินแน่นอน หลายคนบอกว่าผักเป็ด ญี่ปุ่นนี้ปลูกง่าย บ้านไร่วังพยอมก็บอกว่ามันน่าจะง่ายเนาะ แต่ปลูกมาหลายครั้งตั้งแต่ว่า หลานสาวมาให้แบบนี้นะคะเพียงก้านเดียวบ้านไร่วังพยอมก็ตัดเป็นท่อนท่อน แตกมาก็ตัดแตกมาก็ตัดเพื่อจะขยายพันธุ์ให้ได้เยอะๆ ตอนนี้ก็ได้เต็มกระมัง ไปหนึ่งกระมังตอนนี้ก็ตัดยอดออกมาแล้วก็ปลูกลงแปลงไปบ้างแล้วนะคะ ผักเป็ดญี่ปุ่นเป็นอาหารจานอร่อยของ มนุษย์เราอีกชนิดหนึ่งนะคะมีวิตามินและก็แร่ธาตุ อย่างดีแถมเป็นไม้ประดับที่สวยนะคะเพราะใบเขาถ้าไม่มีอะไรกัดกินนะคะใบของเขาจะเป็นมันวาว สวยงามมากปลูกไว้ในกระถางประดับหน้าบ้านหรือว่า ปลูก ใส่กระถางทำสวนหย่อมได้นะคะ แถมยังกินได้ อร่อยอีกด้วยนะคะ เราปักแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ได้อีกหนึ่งกะละมังนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ช่วยกันลุ้นเอาใจช่วยบ้านไร่วังพยอมนะคะ ว่า ปลูกผักเป็ด ญี่ปุ่นครั้งนี้จะมีดอกอีกหรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะ